Can't stop staring at the ocean.
ใช่หรอเขาบอกว่ามาแล้วทักไปบอกว่ามาแล้ว
คิดอะไรกับเราหรือเปล่า
ส่งมาละ
ไม่สาวน้อย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างๆอีกจ้า
อยู่ตรงไหนเนี่ย
รักนะ
เอออันนี้ดิ
รักเหมือนกัน
อุ้ย ไม่สาวก่อน
อืมว่ะ เขาเรียกว่านัวนัว หวั่นไหวนะจะบอกให้
ไหน อะไรคะ
นัวเขาไม่ได้เหรอคะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
เออ เขานัวกับเรา
อ่ะ
อย่าน้อยหน้า ไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าผมเป็นใคร แต่ว่าจุ๊บๆนะ
โห
เขินจริงเลย พาฉันออกไปจากที่นี่
ครับก็ฝาก
ฉันเพิ่งเคยนัวผู้หญิงครั้งแรกนะโอ้โหว่า
BLOW_job
แฝงตัวเข้ากับกลุ่มคน
IGJ.MGP
หลบได้ไหมพ่อหนุ่ม
ที่รองเท้าซื้อผิดว่า
คนจะเขินอะ
ขโมยไปครับ
แม่งเอ้ย
ไม่ได้หรอ
คนจะเขินน่ะ
บาร์หนึ่งไหมแบบบิ๊กเว็บมันขโมยไปแต่ถ้าเกิดว่าใครอะไรอุ่นใจก็ไอแต่งอะไรอุ่นจังอะไรมีไหมฮะ
เด่นนภาเธอกันซีนฉัน
ยังไงยังไงยังไง
สักครู่นะ
ดวงผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ทุกอย่างงั้นเหรอ No I am not.
ฮารุโกะครับ
เยี่ยมยอดค่ะเยี่ยมยอดค่ะ
เอ้ยสาวคนเก่าของเรา
เอ้ยคุณเมาไม่ไหวแล้วอ่ะ
No
ใครคะเนี่ยมีใครดูแลหรือเปล่าเนี่ย
ใคร บอกว่าไม่ไหว โนต่อ
ทรงไม่อยู่แล้ว
อยู่นะ
ไม่บอกชื่อเหรอคนชื่ออะไรคะ
คุณชื่ออะไรนะ
ไม่คุณบอกเราก่อนคนชื่ออะไร
คุณชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอะไรอ่ะ
ปอปาค่ะ
ผมดอเด็กครับ
โดเด็ก
อือฮึ
โดเด็ก กี่พยางค์อ่ะ
หนึ่งคุณล่ะ ปอปา
นึงนะคะ
ปอปากี่พยางค์
ว่าไงเพื่อน
ปุ๊บ
อยู่ไอเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบน
ปอเปียะ
ไม่ต้องใส่ชุดอะไรก็ได้นี่ก็มาชุดแบบร่างเดิมเนี่ยไม่ได้ไปเปลี่ยนชุด
easy
หรืออะไรเขาใส่สีขาวกันหมดเลยอะ
ปอเปียะ
โอเค
ปอเปียะ
เด็กก่อ เจอกันหรือเปล่าอะ
ปอเปียะ ปอเปียะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปะเปียะ <laughs> สองพยางค์เหมือนกันปะปาสองตัว
ประ
ใช่ค่ะ
ลืมปิดคอเปล่า
ประยุงี้ปะ
เฮ้ย แปลก
แปลกๆไม่น่าใช่
ๆไม่น่าจะใช่นะ
โอเคโอเคไม่พูดไม่พูด
ตอนเด็กเหรอ ตอนเด็ก
ชื่อ
ทำ
คุณบอกก่อนได้ไหมว่ากี่พยางค์อะ
มีสองพยางค์
อืมภาษาไทยหรือว่าภาษา สากล
ภาษาไทยไม่เชิงภาษาไทยค่ะเอาแบบว่าภาษาจีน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 หน่อย
จีนจีนเหรอ ปอเปี๊ยะไง
ถูก ไม่ใช่ไม่ใช่ปะเปี๊ยะแต่ว่าใกล้เคียง เสียง
Isn't it the food ไม่ใช่ food เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เสียงคุ้นคุ้นคุ้นมากเลยอ่ะ
ปังปิ้ง
ใช่ เสียงคุ้นมาก
คุณงั้นเหรอ
ถูก นึกไม่ออกอ่ะ
ผมคงเสียงโหลแหละ แต่ว่าคุณน่ะ ต้องชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
ปุงปุ้ง ใช่ปะปุงปุ้งเหรอ ปุงปุ้ง
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ปุงปุ้งเหรอ
ใช่อันนี้ใครอ่ะ
ปุงปุ้งเหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่บอกหรอกแต่ว่าเราทายถูกจริง
ใช่เรารู้ได้ไงว่าชื่อบงบงอ่ะ
อ๋อปุงปุ้ง
ถูกครับ
อ๋อผมพูดว่าปุงปุ้งแต่ว่าสุดท้ายก็ได้รู้อยู่ดีว่าชื่อปุงปุ้งอ่ะ
อ้าว อ้าว
อืม
ใช่ค่ะชื่อปงปงครับเราชื่ออะไรอ่ะ
เราไม่รีบไม่ใช่เหรอ
โห
วันนี้ถือว่า มีความบังเอิญได้คิดหรือเปล่า ป่องป่อง
ใช่ครับได้บอกชื่อเหรอ
ใช่ได้นะ
ตอนเด็ก
ไม่บอกได้ไหม
ให้มาเป็นกิฟต์ชอยให้เป็นชอยได้ไหมเดี๋ยวไปเดาเอง
so โอเค ได้
โอเค
อย่างแรกเลยก็คือ
คือ ชื่อของเขาคนนั้นก็คือ
ชื่ออะไรดิ แชทช่วยด้วย สมองสมอง
เป็นเด็กแต่ใจเป็นผู้ใหญ่และคนคนนั้นก็คือ
โอ้
โอ้ my god
สุดยอดสุดยอดครับ
ฝากผลงานไหมฝากผลงาน
อะไรครับ
โด
เพลงโดนใจมากครับ
ชื่อว่าโจ๊กขอโทษนะเพื่อนโจ๊ก
โต๊ะเหรอคะแล้วมีอะไรอีก
โจ๊ก and then แต่ชื่อที่สองนะแล้วพอเลยนะ
ครับ
ชื่อว่า เฮ้ยชื่อด้วย
ชื่อที่สอง
เด่น
หมอเด่นน่ะเหรอ เอ๊ะหมอเด่นเหรอหมอเด่นหมอเด่นหมอเด่นแปลงเพศเหรอคะเนี่ย
เด่น
เจ๊สวัสดีค่ะ
พี่ค่ะ
เจ๊อย่าพูด
คนนี้ใคร
อะไรนะ
อ่ะ
เจ๊ ฉันหนีละโอ้ my god ฉันหนีละฉันหนีไปก่อนฉันอยู่ไม่ได้
072
1072
ฉันรู้สึกว่าฉันมันงงว่าฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่
เกี่ยวกับ
คุยมาตั้งนานหลุดเลย
ฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่
ฝากผลงาน
เป็นบอลลี
แชทถามคำเดียวเราสนิทกันหรือยัง
นี่ร้องได้เลยครับ
ไม่เราจะบอกด้วยว่าเจ้าของค่ายก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกัน
ถ้าสนิทกันแล้วอ่ะ
แม่ก็ยังไม่รู้
เฝ้าหน่อยกลัวผี
ตกใจเลยนะคนนี้อ้าวนะครับผมก็ฝากผลงานไปแล้วนะครับผมแล้วก็ขอเสียง
สนิทแล้วใช่ไหมเฝ้าหน่อย
เอเจ็กด้วยนะครับ
ครับผม
เย้กลัวผีอ่ะไม่รอแบบไปที่เข้าห้องน้ำคน
ไอหมอเด่นบ้ากาม
รู้กันนะเนี่ย
อุ้ยแรงนะ
สุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้าย
เด่นอะไรมันกินน้ำเยอะมันไม่มีกลิ่นครับ
ผมก็รักษาน้ำใจเขาเฉย
โดนชนโดนบังเลย
ขอโทษค่ะพี่
ขอโทษค่ะ
ผมสีส้มนะคะ
ไม่มีน้ำแข็ง
พี่ชาย เห็นเสื้อผมแตกไหมแตกไหม
ไม่แตกนะครับ
เขาซื้อให้
เสื้อไม่แตกนะผมดูไงก็ไม่แตก
ไม่กันเนี่ย
เขาว่าเสื้อผมแตกอะ
เขินแนว
หนึ่ง
ทำไมครับทำตกหรือเปล่า
หนึ่ง
น่าจะใช่ครับ
หน้าที่ไรเสียข้าวตลอด
แล้วไม่
คนละแตกครับ
อ๋อเหรอฮะ
โทษทีอ่ะ
จะแตกก็ยังเนี่ย
เสียงหวานแล้ว
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ทำไมฉันเสื้อแตกเหรอ
อันไหนเหรอ
ที่ผมใส่อยู่มันเป็นเสื้อแก๊งปะเนี่ย
ไม่รู้
เรามีข้าว
น่าจะแก๊งนะครับแก๊งอะไรเนี่ย
เราต้องเอาอันนี้ออกจาก
อันนี้ก็ได้วะหนัก
อันนี้ใช่พี่สำลักหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
พี่สำลัก
ทำไมครับ
ด้วงเอาอันนี้ออกจากหัวไหล่
ลุงแม็กลุงแม็กครับ
อ๋ออันนี้น้องด้วงเหรอเนี่ย
บุลเลตพูฟบุลเลตพูฟ
ครับ
ลุงแม็กครับ
ครับว่าไง
เขาห้ามใส่
จันโจอยู่ไหมครับ
โจ
ใช่ครับมันหน่วงมันทำให้หน่วง
ไม่อยู่
แต่ว่ามันน่ารักนะ
ผมอยากได้บัตรแก๊ง MC อ่ะ
มันหน่วง
เดี๋ยวค่อยติดต่ออีกรอบนึงครับค่อยติดต่ออีกรอบ
ใช่มันเพราะว่าผมขึ้นแก๊งรายวันแล้วยังไม่ได้
ได้
เหรอ
อะไรนะครับ
ผู้หญิงด้วงสดนะ
โสดจริงเหรอ
คือคุณสดมากเลยเหรอครับคุณจะต่อยอะไรในนี้หรือเปล่า
เขาบอกไม่ใช่โสด
อ๋อคนละ
เอวาลูกเอวาโสดซะแล้ว
เรียบร้อยเอวาจาก
เอา
เอา
หลอกพี่เหรอ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยเอเซนเชียล
สาวต้อนสาวในร้านเสื้อผ้าซะแล้ว
หลอกพี่เหรอ
ไอ้ด้วงเหรอ
โอ้โห
ห้องเหม็นไม่เปลี่ยนชุดได้ไงอ๋อนั่นคือเปลี่ยนแล้ว
ทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับใช้บริการเสียค่าบริการจ่ายเสื้อผ้าที่ผมนะ200ครับ
ไอ้เป็นงูแล้วล่าสุดนะ
อองทรงไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
โอ้เสียงอ่อนๆเลย
ด้วงเก็บทรง
โอ้ร้อนๆนะครับผม
ครับผมคุณชื่ออะไร
กระผมด้วง The Beatles
ลุงถ้าไม่มีงานผมใส่ได้ป่ะไอ้ตัวเนี้ย
ได้ใส่ได้เลยใส่ได้ทุกวันเลย
ใช่ไหม
ใส่ได้ทุกวันยกเว้นสูตรยกเว้นสูตร
โอ้ยส้มเอาตัวนี้ดิยาวเฟ้ย
ทำ ทำมากุ้งทำมากุ้งทำมากุ้ง
เอาส้มส้ม
อะไรสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าต่อยเลย
นะ
มรจเลยอะจี
เฮ้ยเดี๋ยวโมโห
มจร
เพราะว่ามาทับลายกันไม่ได้หรือเปล่า
มจรแปลว่าอะไร
เดี๋ยวนี้เขาทักกันแบบนี้แล้วเหรอครับนี่ล่าสุด
เฮ้ย
มดจร
ไอ้ด้วง
มรจร
อย่าทับลายกัน
ล่าสุดต่อยกันแล้วล่าสุดต่อยลุงแล้วอ่ะ
อย่าทับลายกันแค่นั้นล่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ทำลาย
ทำลายนะ
คุณไหนคุณไหน
มันแน่
เอออย่าดันผม
ไม่รู้ล่ะ
อย่าดันกันครับอย่าดันกันนะครับอย่าดันกัน
เสื้อแก๊งป่ะน่ะเสื้อแก๊งน่ะคุณ
ไม่รู้
เกเทอร์น่ะ
เออ
ใส่เสื้อแก๊ง
เสื้อแก๊ง
กาเทอร์
เหม็น
กาเทอร์น่ะ
ไม่รู้
เสื้อกาเทอร์
เขินจังเลยค่ะเขินจังเลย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 เขินค่ะ
ล่วงออกจากร้านบอหนึ่งและบอสองล่วงออกจากร้านแล้ว
ด้วง
กำลังมุ่งหน้าไปแลนเขียว
ไอ้ด้วง
ตามรถ
ทำอะไร
ผู้ต้องสงสัย2005คันสีเทา
ไปเร็วรีบไปเลยเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนี่ให้ต้องให้หมาม้าไปหาใช่ไหมฮะมันหนักเลยใช่ไหมลุงแม็กไอ้ด้วงไปไหนคะ
เอาหน่อยเราเหนื่อยมาก
หนักเลยใช่ไหมอาการ
เฮ้ยลงเอาแล้วคนอื่นมาได้ยังลงแล้วคนอื่นมาได้ยังไง
แดงพี่ฝากหน่อยส่งไปให้ถึงหลังโรงพยาบาลแค่นั้นพี่ก็สบายใจแล้ว
เอวาดูด้วยนะไปแล้วล่าสุด
ดอกไม้ขาวเนี่ยไกลมากเลย
หนูกำลังเดินทางค่ะ
โอเคไปให้ถึงหลังโรงพยาบาลนะลูก
ได้ค่ะได้เลย
ดูแป๊บ
ต้องถึงนะ
ไม่แต่ก่อนไอ้นอน865นี้เอาไปคืนเขาก่อนทำไมไม่รู้จักเตือนวะก็ต้องก็บอกอยู่ว่าข้อสัญญาข้อแรกของเราคืออะไรให้ดูแลใช่ไหมอย่าทำตัวให้เหมือนคนเมาใช่หรือเปล่าแล้วมันไม่เนียนเนี่ยเห็นไหม
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนเขียว
เอ๊ะ sorry sorry sorry
แล้วมันไปชนกับกีนังด้วยชนฮิโรชิ
คืนก่อนละไอ้ด้วง ไอ้ด้วงอะมันไปก่อนละ มาไม่ขาดนี่ไงนี่คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ชนคนหรือเปล่า
เอ๊ะน่าจะไม่หรือเปล่านะ
เมื่อกี้ขับรถมินิหรือเปล่า
ขึ้นมา
ขออนุญาตนะคะ มีผู้ใหญ่อะตามตัว
ตามตัว
ขอโทษขอโทษทีนะครับ ขอโทษที ขอโทษที
อ๋อครับครับ
ขอโทษทีครับพอดี
ค่ะ
พอดีลิ้นเปรี้ยครับ เข้าใจคำนี้ไหมลิ้นเหลว
นะคะ
ขอโทษทีนะครับ ขอโทษทีนะครับ
ค่ะ
เป็นศพเลยเหรอ
Have a nice
หนักเลยเหรอ
day
ไอ้ด้วงเป็นศพเลยนะลูกไม่ไหวมั้งขับไปดี
ไม่ลุงเอาขึ้นรถลุงละ
ๆไป
ลุงส่งถึงที่กัน
ลุง
จ๋า
ตัว
จ๋า
ขอให้ลุงมีวันที่ดีนะคะ
ขอเป็นวันที่ดีเหมือนกันค่ะ
โอเคป่ะทุกคน
สนุกกันมุ้ย ฮะ
สนุกมากเลยค่ะ